แอบดูภาพเซตนี้ของคู่พระนาง จูงมือสวีทเล่นริมหาด เคยเมาท์มอยแฟนหนุ่มอย่างไผ่ พาทิศว่าติสต์แตกชอบหายเข้าป่าไปนานเป็นเดือนๆจนนึกว่ามีแฟนเป็นทาซาน แต่หลังจากเข้ารูปเข้ารอย ปรับปรุงตัวแล้วเรียบร้อย หนุ่มไผ่ก็ดูแลนางเอกสาวอย่างน้ำตาล พิจักขณาอย่างดี เรียกว่าหวานกันทีทำเอาแฟนๆเขินหนัก จนตัวบิดเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดสาวน้ำตาลเผยโมเมนต์ in love อันใหม่ กับภาพเราสองคนจูงมือไปเที่ยวทะเล พร้อมแคปชั่นระบุ ทะเลสวยมากแต่เธอมันร้าย แอดไผ่ พาทิศ เดินเล่นถ่ายรูปแล้วอยู่ๆทะเล ก็หายวับไปกับตา หวานและฟินขนาดนี้ แฟนๆ ก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาส่งคอมเมนต์แซวกันให้พรึบเลยล่ะค่ะ